นะครับวันนี้เราก็จะมาศึกษานะครับ คุณวิเศษของการทานเจกันนะครับแล้วก็ การรักษาพรหมจรรย์นะครับ จะมีลมปราณและสตินะครับก็เป็น บันทึกนะครับโอวาทของพระอรหันต์จี้กงนะครับใน เส้นทางอริยะนะครับ <coughs> ครับก่อนอื่นต้องขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของฟ้าเบื้องบน นะครับบารมีธรรมของพระธรรมจารย์พระอาจารย์ พระอาจารณีนะครับตลอดจนถึงผู้นำสายธรรมนะครับที่นำ ธรรมะมาให้นะครับลงสู่ครัวเรือนนะครับและตลอดถึงนักบวช นะครับ การกินเจ นะครับพระอาจารย์ก็ได้เมตตาว่านะครับ การกินเจมีจุดมุ่งหมายเพื่อขจัดนิสัยแห่งเดรัจฉาน และการกินเนื้อสัตว์มากเกินควร ฮอร์โมนที่เพิ่มมากขึ้น เกิดการผลักดัน ก็เกิดความกระสันอยากเจ้าอารมณ์ ทำให้เสื่อมบุญ ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายแรกนะครับ แต่จุดมุ่งหมายที่สองคือจะได้ลดวิบากกรรมลง เพียงแต่คุณไม่ผิดในกามก็สามารถ สร้างบุญกุศลได้มากมายแล้ว ดังนั้น การ กุศลจะปกป้องพรหมจรรย์พลังธาตุและสติ สมาธิจิตก็จะบำรุงเลี้ยงร่างกาย ก็จะสามารถบรรลุมหาสัจธรรมได้ ซึ่งเป็นหลักแท้แน่นอน หากเข้าใจถึงจุดมุ่งหมายของศีลแล้ว ก็จะไม่ถูกครอบงำด้วยเหตุผล ของโลกทางของสังคมทางโลกอันก่อให้เกิดการหลงผิด นะครับ พระอาจารย์ก็ได้เมตตาต่อไปอีกว่านะครับ หวังว่าผู้คนจะขึ้นสู่ที่สูง จงอย่ารอยตามกระแสสู่เบื้องต่ำ พวกที่รักและหวงแหนในพรหมจรรย์สงวนอสุจิพลังธาตุและสติโดยเฉพาะจุดมุ่งหมายคือ สอนให้คนคลายกำหนัด เพื่อความแข็งแรงของร่างกาย การรั่วไหลของอสุจิและพลังธาตุ นอกจากสามีภรรยาอันถูกต้องแล้ว ยังสูญเสียไปกับความกำหนัดทางจิตบ้าง การบำบัดความใคร่ด้วยมือบ้าง การข่มขืนบ้าง ด้วยการเที่ยวโสเภณีบ้าง เสกสมเกินกำลังบ้าง อย่างเช่นการกระทำชำเรา หรือชายหญิงสมสู่กันโดยไม่ถูกต้องแบบนี้ได้ชื่อว่าการประพฤติผิดในกามมีคำกล่าวว่า ในบรรดาบาปทั้งปวง การผิดประเวณีเป็นบาปอันดับแรก คนเราคนเราเกิดได้เพราะความใคร่ และก็ตายด้วยความใคร่เช่นกัน เพราะฉะนั้นการบำรุงรักษาพรหมจรรย์พลังธาตุและสติจึงมีประโยชน์ เป็นการประคับประคองความประพฤติของคน หากมีความใคร่มากย่อมก่อเกิดอาการเสื่อมเสียศีลธรรมและเสื่อมบุญกุศลในที่สุด ในทางกลับกันอสุจิ พลังธาตุและสติเต็มเปี่ยม สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงมีพละกำลังในการทำงาน แม้จะสั่งสอนกล่อมเกลาคนก็มีความกระปรี้กระเปร่า ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือทำธุระ ย่อมประสบแต่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้น นักธรรมแห่งเต๋าฝึกฝนด้วยวิธีนี้ ก็เพื่อมุ่งหมายต่อความยืนยาวของชีวิต จนกระทั่งถึงจุดละทิ้งสังขาร แล้วทะยานขึ้นสู่เบื้องบน ซึ่งหมายถึงมีชีวิตแก่ชรามากแล้ว ดังนั้น การฝึกฝนธรรมะก็ต้องอาศัยการสะสมบุญเป็นหลัก ไม่มีอาใครพ้นการตาย ทุกคนต้องละสังขาร แต่สวรรค์จะเลือกแต่มนุษย์ที่มีนิสัยดีเท่านั้น ไม่สนใจว่าคุณจะมีความแข็งแรงเพียงไหน เมื่อถึงเวลาร่างกายก็ย่อมแตกสลายสักวันนะครับอากันเสียเราซื้อชีไปอ้าวแล้วเราก็จะมาต่อหน้านี้ครับเป็นหน้าที่สามสิบสี่พระอาจารย์ก็ได้เมตตาต่อว่านะครับอันนี้ก่อนหน้านั้นนะครับฮ่าฮ่าเกิดความอัศจรรย์ในสมาธิที่เห็นฝูงชนเขาขึ้นเขาในยามเช้านั้น พวกเขาเป็นสมาชิกในสำนักพวกเขาพอตื่นขึ้นในตอนเช้า ขึ้นเขาก็เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์และฝึกฝนร่างกาย และรู้สึกมีอาระรอกลมเป็นลมปราณจากภูเขานะครับและมีไอร้อนขึ้นสู่เบื้องบนเกิดจากกระแสจิตที่ตอบรับ ผู้ที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรมถ้ารู้สึกได้แต่แรก เหมือนพวกสมาชิกที่ตื่นแต่เช้าเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ในที่สูงสูงเป็นลมปราณแท้แห่งธรรมชาติ มันจะเคลื่อนไหวอยู่ในจิต เหมือนคนขึ้นสู่มหาเจดีย์ถึงสิบสองชั้น เมื่อมองขึ้นไปในที่สูงก็จะเห็น ฝูงชนดั่งมดที่คอยต่อสู้แข่งแย่ง ชิงชิงกันนะครับ ทำลายทั้งปัญญาและชีวิตรู้สึกเศร้าสลดยิ่งนัก ดังนั้นผู้ หนุน หมอนธรรมดาเปลี่ยนเป็นหมอนหมุนหนุนเปลี่ยนเป็นหนุนหมอนทิพย์ นอนอยู่บนยอดเจดีย์สูง สิบสองชั้นนะครับสูงสิบสองชั้นมีความสำราญยิ่งไร้ความกังวล ฮ่าฮ่าเผลอแป๊บเดียวตื่นขึ้นมาตะวันโด่ง ข้าเองก็สดชื่นอยู่บนวิมานเวียงฟ้า เหนือเจดีย์สร้างวิมานแก้วที่รื่นรม อันวิมานดินสกปรกโสมม วิมานแก้วบริสุทธิ์ขับเคลื่อนลมปราณอันพิสุทธิ์ดังนั้นเจ้าหยางเซิง จึงมีเหงื่อร้อนไหลริน นะครับหากปีนเขาแล้วไม่ได้เหงื่อก็เปล่าประโยชน์ ผู้ปฏิบัติธรรมถ้าไม่มีเหงื่อก็เหมือนไม่ได้ปฏิบัติไม่ใช้ วิริยะไม่ยอมเหนื่อยรักสบายกลัวความลำบากหากคิดจะบรรลุธรรม ถ้าไม่รอพุทธจุติมาลงเชิงเขาต้องรีบๆขึ้นไปเองจะดีกว่าความแยบคายของเหตุผลนี้ขอให้พิจารณา ไว้ให้ดีสาธุกันเสียเราซื้อชีไป